แล้วค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำกับอะไรกับออตโอต้ค่ะมาทำลิปเจลค่ะวันนี้จะพาออตโต้มาทำลิปเจลค่ะออไม่ใช่คือวันนี้นะคะอ้ําจะมาทำลิปเจลเพราะว่าเกิดมาในชีวิตเนี้ย ฉันยังไม่เคยทำเลย <c oughs> ฉันชวนอ้ามหล,ล่เราเลรวอ้ามไม่เคยทำฉันทำจนแบบเล็บฉันพังเสียแก่แล,แล้วถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าอย่ามาต้อแหล่ี่ก็เธอคนนี้มันเคยทำแล้วเล็บเจลใครเ,<อ>เล็บเจลทำไมไม่เคยทำฉันไม่เคยทำจริงไหมในชีวิตเนี้ยไม่เคยคะ่ะยี่ก็นี่มีโปรเจกต์อย่างที่ผมก็ไม่ได้ยอมค่ะเพราะกลัวผมเสียเล็บก็อยากทำนะคะแต่กลัวเล็บเสียทุกคน เอาเลยทำไปเถอะอั้มเวลาเราสวยทําเลยแต่วันนี้ออตโต้มาแนะนำฉันฉันก็ต้องแบบทาซะหน่อยแต่ว่าร้านนี้เอาง่ายๆว่าอยู่ร้านเป็นร้านแถวบ้านนะคะทุกคนคือไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะก็คือร้านชาเขาเลยมาถึงชาแล้วทุกคนไม่ใช่ค่ะทุกคน้าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันดีกว่าเลยคือวันนี้คืออ้ามาคุยกับพี่เขาคือออตโต้มีหลายร้านนี่ก็คือร้านนี้ร้านนี้จะมาทำประจำแล้วบ่อยวิงวิงเนลนะคะเพราะอันนี้คือร้านนี้ที่พี่เขา คุยกันไว้อุ้ยเปิดไปเลยเหรอยังไม่ได้คุยกับพี่เขาได้ถ่ายวอล์กกับแกอันนี้ที่มานอนบ้างไามที่โทรมาค่ะไม่รู้ว่าโทรมาค่ะ อ้ายคืองงกันนิดนึงคือว่าเมื่อวาน่ะเราโทรมาโทรมาว่าเรามาจองมาจองแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าแอร์เย็นอ่ะหรือฉันจะเข้าไปนั่งห้องแอร์แต่ว่าเราไปดูสภาพก่อนอหร้อไปอ่านช็อต พี่ว่าสอสีนี้คู่กันจะเสวยฟ่ะจะเอาสดใสอันนี้ก็ได้น,นนะสีนี้โทนโทนเนี่ยคถ,ถ้าขาวก็ใส่ีอ่อถ้าสีอ่อนก็สวยถ้าวงการเราอเราออกยาวใช่บอกเลย ะค,ะคอันนี้คือที่อ้ําทําเป็นแบบทาเล็บเจลปกติปกติใช่ไหมคะพี่ <c oughs> อันนี้ก็คือ300แ,แต่ถ้าเกิดว่า <c oughs> เพิ่มสีหนึ่งก็คือเพิ่มสีละยี่สิบใช่แล้วแบบนี้คือ,อยังไรคะไม่รู้ว่าแบบเธอเนี่ยๆทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจิ๊บเป็นอันนี้คือต่อเขาเรียกว่าต่อเลยนะ,ะ <c oughs> อันนี้ไม่ใช่ต่ออันนี้เป็นแบบสีเฉยๆอ๋อแบบสีเฉยใช่ค่ะแล้วที่เขาทําเล็บยงเล็บยาวอะไรเงี้ยต่อเล็บต่อเล็บต่ออะคริลิกอันนี้ก็ต่อต่ออะไรต่อพีวีซีต่อพีวีซีอะคีลิ ถ้าตอบพีวีซีนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ปรว่า50ค่ะเป็กน่าเกาหลีนะนิ่มนะอันนี้เดี๋ยวเขาหน้ารักกันนะเขาพี่เดี๋ยวรอบนี้ขอแบบว่า <c oughs> ลองลิปเจลก่อนแล้วเขาหน้าจะมาแบบว่าต่อ,อ นี่คือทาไปแล้วนะคะทุกคนรอบหนึ่งแล้วท่านวดก็ดีค่ะนี่คือสภาพคนรอทำเล็บเสร็จนะคะทุกคนชันะะ้นเมื่อยชื้นง่วงทุกคนคือแบบว่าก็เลือกเอาว่าถ้าเกิดว่ามาทำร้านนี้ก็จะได้น้ำต่างแขก ฉันเลือกมาทำร้านทูลเพราะฉันจะได้ตัดเองเพราะว่าฉันเหนื่อยก็เือติดลำไงซา,า,าดาซาดาเราอ,อันนี้เลือกเป็นโทนแบบเอิร์ธโทนนะว่าง,ง่ายๆอันนี้คือแบบจะต้องแบบจับสกินแคร์แล้วสินค้าต้องขึ้นต้องเด่นใช่ไหมของเพื่อลูกค้าต้องไหนจริงจ้างไมาได้ ค่ะทุกคนเดี๋ยวทาเล็บสีนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นการเคลื่มเลยบอีกชั้นหนึ่งเคลื่เบเสร็จก็จะเสร็จแล้วนะคะ,ะทุกคนก็จะคือไปการปิดพิธีใช่ไหมคะคนอ้ำน,อน้อยปางมาพี่นาอันนี้คือบอกอีกรอบหนึ่งนะวนาแบบไม่เคยทําเลยค่ะนี่นะคะทุกคอนอันนี้คือเราทําเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือจะบอกว่าชอบมากอันนี้คือเป็นสีแบบว่าลุกคุณหนูสุดๆไดละไ่ะอันนี้เดี๋ยวอ้ำแปะชื่อร้านแล้วก็ ลายให้นะคะทุกคนเผื่อแบบใครอยากจะมาแลนด์นเดอะอกรนนะคะอยู่แถวโรงเรียนที่อัมเรียนนะคะก็คือแถวในสุพรรณในหมู่บ้านในกีฬานั่นแหละนี่คือปังมากน่นะคะอันนี้ทำกับพี่ลี่นะคะทุกคน <c oughs>